เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยผมตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บไซต์เกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอัปเดตเกม Point Blank โอ้ย วันนี้ก็เป็นวันอัปเดตเกม Point Blank นะครับผมเนาะ อัปเดตเกม Point Blank แล้วก็เปิดตัว Battle Pass Season ใหม่ด้วยนะครับผมเนาะ รอบนี้จะเป็นธีมเกี่ยวกับนินจานะครับผมเนาะก็ชื่อถ้าชื่อภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นตำนานนักรบเงานะครับรอบนี้ผมรู้สึกว่า Battle Pass ออกแบบมาได้สวยพอสมควรนะครับ สวยก็ถูกใจใครหลายๆคนอยู่เลยคิดว่าน่าจะถูกใจนะครับ ส่วนตัวผมก็มองว่าเฮ้ยรอบนี้ลายมันสวยนะลายมันสวยลายมันสวย อ่ะอย่างเราดูหน้าปกตอนเนี้ย แน่นอนนะปืนแน่นอน Battle Pass มันโชว์มาอยู่แล้วนะครับ ว่าปืนอะไรถาวร มีดอะไรถาวร แล้วก็ตัวละครอะไรถาวรก็เขาโชว์มาให้เราเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอบนี้จะไม่มีการแบ่งเป็น2 part เหมือนรอบก่อนๆเนาะ จะรอบนี้จะเป็นแค่รอบเดียวนะ รู้สึกจะรอบเดียวตั้งแต่รอบที่แล้วละจะไม่มีการแบ่งเป็น2รอบ3รอบแล้วนะครับผมเนาะ โอเคครับก็รายละเอียดก็ประมาณนั้นแน่นอนว่าทุกครั้งที่ เกมมีการเปิด Pre-order เนี่ยมันก็เขาเกมจะแจก EP ให้เรา 1,000 EP ก็ไปถึงเลเวล17เนาะ ก็ถ้าใคร Pre-order ก่อนก็จะได้เลเวลฟรี17เลเวลนะครับผมเนาะอันนี้เราข้ามไปนะ อ่ะ เรามาดูปืนนะครับไฮไลท์ของรางวัลเนี่ยของ Battle Pass Season ตัวเนี้ยก็ปืน SS3 นะครับ ปืน SS3 ถาวรนะครับ damage อยู่ที่51หน่วย อัตราการลั่นกระสุนที่90หน่วยนะครับความแม่นยำที่41นะครับ M Speed ที่77หน่วย แรงดีดแนวตั้งแน่นอนก็ 78/33 หน่วยนะครับเนาะกระสุนมีอยู่20นัดนะครับ ไอสัตว์20นัด เฮ้ยเพิ่งรู้นะมี20นัดอะ เธอดีเล่นตัวย้อมแมวแล้วกระสุนเยอะไงเราก็ไม่ได้รู้ว่าตัวถาวรมันกระสุนมันจะน้อยมากเลย กระสุนอยู่ที่20นัดนะครับผมเนาะ20นัด20นัดทับ100นะครับ ก็รอบนี้เอฟเฟกต์ทำออกมาได้สวยนะครับ ทำออกมาได้สวยนะอ่ะเราดูที่ตัวปืนเนี่ยตัวปืนนี่เอฟเฟกต์สวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะไม่ได้ไก่กาละเล่นะครับรอบนี้เอฟเฟกต์สวย มีดนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ มีดทำออกมาได้สวยมีดนี่ก็ เหมือนมีดของซามูไรอ่ะเหมือนสปาร์ตาซามูไรอ่ะ ก็ M Speed เท่าเดิมนะครับ M Speed 97 นะครับเหมือนของตัว อันนั้นเลยเหมือนของตัว ซามูไรอ่ะซามูไรก็97หน่วยตัวนี้ก็97ซามูไรก็97นะเดี๋ยวให้ดู เฮ้ยเชิญทำไมเยอะแยะ นี่ ของซามูไรก็97หน่วยแต่ว่าซามูไรมันจะแค่ damage แค่70 72ใช่ไหมแต่ของตัวเนี้ย damage 100 <laughs> damage 100 <laughs> ก็เหมือนไอ้นั่นอะ เหมือน เหมือนดาบคาตานะนะแต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดเป็นของนินจานะครับ100นะครับมีออร่าด้วยออร่าสีแดง สีสันสวยงามครับรอบนี้เอฟเฟกต์สวยเอฟเฟกต์สวย อ่ะต่อมาตัวละครครับตัวละครก็ถาวรเลือดร้อยนะครับผม ถาวรเลือดร้อยนะครับสีสันสวยงามมากครับตัวละครเห็นไหม ตัวละครรอบนี้ผมมองว่าเท่เท่เท่มากๆเลยดูสิ โคตรเท่เลยอันนี้ทีมแดงนะต่อไปทีมน้ำเงิน ทีมน้ำเงินก็เท่นะสวยนะรอบนี้ผมมองว่า ออกแบบมาได้สวยครับออกแบบมาได้สวย แล้วก็ name card แล้วก็สเปรย์ครับ name card กับสเปรย์ถือว่าสวยใช้ได้เลยส่วนในนี้ก็เป็นซีรีส์ใน รอบนี้นะครับก็มีปืน T77 มีลูกซองมีสไน T2 แล้วก็มีพกแล้วก็มี คู่ในนะครับหรือว่ามีดนินจานั่นเองส่วนหน้ากากรอบนี้ก็จะเป็นผ้าปิดปากนะครับ ก็คงบวก5แหละ ส่วนเครื่องประดับก็จะเป็นธีมดาว กระจายนะหรือว่าที่นินจาเขาชอบใช้กันเนาะสีแดงก็เลือดสีเขียวก็เรดาร์ สีฟ้าก็ มองดูเพื่อนแล้วก็ระยะนะครับผมเนาะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะของถาวรเนี่ยก็จะซ่อม200 point ต่อ 1% นะครับผมเนาะ รายละเอียด Battle Pass รอบนี้ก็ประมาณนี้อ่ะถ้าเราดูจากลายเนี่ยถือว่าสวยนะ มันมีเอฟเฟกต์ด้วยมันมีเอฟเฟกต์สีแดงมีออร่าอะไรเงี้ย เท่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  ก็ยังไงก็รีบๆไปจับจองกันก็แล้วกันนะครับผมเนาะ ถือว่าสีสันสวยงามครับสีสันสวยงามโอเคครับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย